สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX6R รถคันนี้ครับ มาในปี 2020 เป็นรถใช้มือเดียว เลขไมล์แท้ครับ เลขไมล์เพียงหลักพันเท่านั้น แล้วคันนี้มาพร้อมกับของแต่งต้องเรียกว่าพร้อมซิ่งเลยนะครับ ใครหา ZX6R อยู่สภาพสวยเลขไมล์แท้แบบนี้ ต้องมา Thunderbike พระราม 5 แล้วมาชมเลยครับว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน แล้วสวยยังไงมาครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 6,124 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ สวยๆใสๆนะครับนี่ครับ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ แผงคอบนสวยไม่มีรอยนะฮะแล้วนี่คันนี้ปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมเป็นแบบก้านเหรียญแบบนี้ปรับระดับได้ไม่มีคดไม่มีงอประกับไฟฟ้าเดิมตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะฮะหัวโช้คเดิมสวย ไม่มีรอยขันนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะเราคัดพิเศษมาอย่างดีแน่นอนปั๊มเบรกบนเป็นปั๊มรอยเดิมจากนิชชินนะครับก้านเบรกเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้เช่นเดียวกันนี่ครับ ประกับคันเร่งเดิมครับตรงสื่อไม่มีเลือนรางเลยนะครับน็อตถังเดิมทั้ง 2 ตัวนะครับสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ตัวถังไม่มีรอยบุบลักยิ้มคันนี้มาพร้อมกับนี่ครับกันถังเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันเบาะนั่งหนังเดิมนะครับเราถือเบาะซ้อนด้วยนะครับมีโลโก้นินจานะครับนี่คือเบาะหนังแท้เดิมจากศูนย์ไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับ อ่ะมา ในส่วนด้านหน้าครับคันนี้ได้ชิวหน้าแต่งนะครับเป็นสี smoke แบบนี้นะครับมีโลโก้ ZX10 ZX6R แบบนี้ด้วยนะฮะโคมไฟหน้าจะโคมเป็นโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบ Full LED นะฮะนี่ครับให้ทั้งความสว่างไสวและความสวยงามนะครับ บังโคลนหน้าเดิมสวยนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะครับต้องเป็นลายนี้เท่านั้นนะครับนี่ แล้วก็จานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอจริงๆนะครับคันนี้ครับวิ่ง 6,000 กิโลเมตรแท้นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาสวยๆครับไม่มีรอยหินรอยสไลด์นะครับคาลิปเปอร์นิชชินครับดูครับไม่มีรอยเลยนะฮะคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้านะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลย ชุด fairing ครับนี่สติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีรอยนะฮะน็อตเดิมทุกตัวแข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแปะหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลย นะครับแล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก ท่อแต่งทรง AR เป็นท่อเบิกใหม่นะครับต้องบอกงี้เลยนี่ฟังเสียงก่อน นี่ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นไงครับลั่นๆนะฮะแล้วก็นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ล้อหลังครับขอบล้อไม่มีลอกล่อนนะครับไม่มีดุ้งนะครับสติ๊กเกอร์ขอบล้อยังอยู่คงเดิมนะครับยางด้านหลังครับนี่วินดูเลยครับยางด้านหลังเต็มๆเบิกใหม่แบบนี้เลยนะฮะ บันท้ายเดิมครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะครับเป็นแบบ LED ท้ายสั้นแต่งนะครับบันท้ายเดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ครับอ่ะฝั่งซ้ายกันบ้าง มาส่วนของฝั่งซ้ายนะครับนี่ฮะคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับแล้วก็ตัวสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบตัวสวิงอาร์มไม่มีรอยล้มรอยแทกด้านข้างนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีแตกหัก นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วรวมถึงนี่ครับแคร้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มแปะเช่นเดียวกันนะครับ fairing ฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีรอยถลอกนะฮะน็อตเดิมทุกตัวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูใกล้ๆนะฮะแห้งๆใสๆแบบนี้เลยครับคอท่อไม่มีบุบและยุบแน่นอน กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะฮะจานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะอ่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับ เจ้า ZX6R คันนี้มาในโฉมปี 20 ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นรถใช้มือเดียวเลขไมล์แท้แบบนี้ใครหาอยู่ครับคันนี้ราคาไม่แพงแน่นอนและเจอที่ร้านธันไบพระราม 5 นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ